บิ๊กโจ๊กแถลงโต้เดือด ยังไม่ถูกแจ้งข้อหาคดีเว็บพนันซัดกับรองเต๋าออฟไซด์ปปช.บิ๊กโจ๊กแถลงโต้เดือด ยืนยันไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยเชื่อระบบไต่สวนปปช.รอบคอบกว่าระบบกล่าวหาของตำรวจ ยันไม่มีเส้นทางการเงินเกี่ยวพันกับคดีของมินนี่ซัดกับรองเต๋ายศอะไรไปกดดันให้ปปช.เหิมเกิมออฟไซด์ท้าให้ยศใหญ่ ออกมาพูดอย่าเป็นอีแอบ ที่สโมสรตำรวจพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.แถลงปมเกี่ยวพันกับคดีเว็บไซต์พนันออนไลน์มินนี่ โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ย้อนไทม์ไลน์คดีว่าคดีแรกเริ่มตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นบ้านของตน มีการปกปิดข้อเท็จจริงที่ศาลมีเพียงการออกบ้านเลขที่แต่ไม่บอก เป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ถ้าศาลเขารู้ว่าเป็นบ้านของผมศาลต้องตรวจสอบไม่ได้ออกหมายค้นง่ายๆแบบนี้ และการขอศาลออกหมายจับลูกน้องของตนทั้ง8คน ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็ใช้ชื่อว่านายประกอบอาชีพรับจ้างเป็นการปกปิดข้อเท็จจริง ให้ศาลทั้งหมด ถ้าเป็นข้าราชการต้องไปขอหมายที่ศาลทุจริตกลางเท่านั้น ที่ไม่ได้ไปขอที่ศาลทุจริตกลางเพราะว่าการขอหมาย ต้องไปใส่ยศ ที่ไม่ใช่เป็นเพราะการเกรงว่าศาลจะไม่ออกหมายจับ ให้เพราะมีหลักแหล่งที่แน่นอน ต้องออกหมายเรียกก่อน พร้อมทั้งมาขอศาลค้นบ้านของตน ที่ศาลอาญากลาง โดยไม่บอกว่าเป็นบ้านของผมเลยแต่ถ้าไปขอดูข้อบังคับของศาลฎีการะบุว่าต้องสืบสวนสอบสวนให้รู้เจ้าของบ้านที่พักคือใคร ถ้าไม่รู้วิชาสืบสวนก็ตก ชี้ให้เห็นถึงพิรุธที่ไม่ตรงไปตรงมา เมื่อค้นบ้านของตนแล้วมีการออกหมายจับลูกน้องของตนทั้งหมดจากนั้นมีการสั่งสำนวนคดีดังกล่าวแจ้งข้อกล่าวหาส่งไปที่พนักงานอัยการไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาตน วันดีคืนดีอาทิตย์ที่แล้วสื่อมวลชนโทรมาถามเขาจะเรียกผมไปแจ้งข้อกล่าวหาวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผมได้บอกไปว่าไม่มีแล้วก็มีเอกสารสอบสวนในสำนวนที่มีชื่อตนหลุดออกมาทีละนิดทีละหน่อยเพื่อให้ผมเสียชื่อป่านนี้ยังไม่มีการเรียกแจ้งข้อกล่าวหาเลย ขออธิบายว่าสำนวนเมื่อส่งไปยังพนักงานอัยการ แล้วพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแล้วจะสอบสวนได้อย่างไรคืออัยการสั่งสอบเพิ่มเติมถ้าอัยการไม่สั่งสอบเพิ่มเติมพนักงานสอบสวนสอบไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้แต่มีบางสื่อนำเสนอว่าอัยการสั่งสอบเพิ่มในประเด็นคือตำรวจความเคลื่อนไหวทางผู้ถือบัญชีม้าว่าสอดคล้องกันหรือไม่และสิ่งสำคัญคือข้อมูลจากการตรวจสอบยืนยันการกระทำความผิดของผู้ต้องหารายใดสรุปง่ายในฐานะนักกฎหมายประเด็นที่เขาแทงมาสอบเพิ่มเพราะอัยการเขางงว่าผิดตรงไหน ไม่ได้ให้ฉกฉวยโอกาส เอาไปอ้างว่าอัยการให้แจ้งข้อหาเพิ่ม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยต่อกรณีที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผบชก.ออกมาแถลงเรื่องปปช.และสื่อก็นำมาเสนอมีการแจ้งข้อกล่าวหาตนมาตรา157และ149และอยากให้ปปช.ส่งสำนวนกลับมาให้ตำรวจทำเพราะทำไปเยอะแล้วขออธิบายว่าท่านน่าจะสำคัญผิดหรือเหิมเกิมหรือน่าจะออฟไซด์เพราะต้องเข้าใจว่าสำนวนนี้ส่งไปปปช.ตั้งแต่ปีที่แล้วแน่นอนท่านกล่าวหาตนและลูกน้องอีก4คนต้องเรียนว่าปปช.เป็นหน่วยงานการตรวจสอบการทุจริตโดยตรงเป็นระบบไต่สวนซึ่งรอบคอบกว่าระบบกล่าวหาของตำรวจ และสำนวนคดีนี้ส่งไปปปช.ตั้งแต่ปีที่แล้ว อยู่ๆวันดีคืนดีคึกคักอยากไปเอากลับมามีการทำหนังสือไปถึงปปช.จะเอาสำนวนกลับมาแล้วไปแถลงบอกว่าปปช.ต้องส่งมาให้ตำรวจ คุณยศอะไร ไปแถลงข่าวกดดันปปช.เขาได้อย่างไรคุณเป็นใคร ระบบไต่สวนปปช.เขามีความน่าเชื่อถือมากกว่า หรือไม่มากกว่าระบบกล่าวหาตำรวจคุณใหญ่โตมายังไงไปกดดันปปช.แล้วพูดได้อย่างไรส่งมาให้ตำรวจตำรวจทำเร็วกว่าพูดอย่างนี้ไปดูถูกการทำงานของปปช.หรือเปล่า ที่รองผู้บัญชาการบอกว่าตำรวจ ทำไปเยอะแล้วถ้าคุณทำไปเยอะแล้วจะกังวลอะไรทำไมต้องเอากลับมาปปช.เป็นหน่วยงานตรวจสอบทุจริตโดยตรงมีความรอบคอบและในศาลสำนวนปปช.การพิจารณาของศาลที่ปปช.ไต่สวนให้ถือสำนวนปปช.เป็นสำนวนหลักแต่ระเบียบตำรวจไม่มีในการพิจารณาของศาลมีระเบียบว่าให้ถือสำนวนที่ปปช.ไต่สวนเป็นหลักเพราะมีความน่าเชื่อถือแล้วคุณเป็นใคร ยศอะไรไปแถลงกดดันปปช.
ใหญ่โตมาก เขาเรียกว่าออฟไซต์ปปช.เขามีองค์ประกอบคณะถึง9คน มีทั้งศาลอัยการ แสดงว่าคุณไม่เชื่อมั่นการไต่สวนของปปช.หรือเปล่า การที่บอกว่าส่งเรื่องของผมไปทั้งหมด เปรียบเทียบเหมือนบัตรสนเท่ หรือบัตรปลิว ใบปลิว หรือการร้องเรียนไปปปช.ไม่ใช่ว่าปปช.เขาจะรับเลย เขาต้องตรวจสอบก่อนว่ามีมูลหรือเปล่า ถ้าไม่มีมูลเพียงพอ เขาก็ไม่รับการตีตกไป ถ้ามีมูลเบื้องต้น ก็ต้องแสวงหาข้อเท็จจริง ถ้ามีมูลถึง ก็จะไต่สวน แจ้งข้อกล่าวหา หากแจ้งข้อกล่าวหา กฎหมายปปช.ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ จะเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ก็ต่อเมื่อปปช.ชี้มูลขบวนการ การรอบคอบมากกว่านี้ การที่ส่งเรื่องราวหาว่าตนไปที่ปปช.เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตเท่านั้น หากไปยังสื่อมวลชนที่เสนอข่าว ตามที่เขาพูดว่าแจ้งข้อกล่าวหาตนไปลบออก เพราะหลังจากแถลงข่าวครั้งนี้ ถือว่าท่านรับรู้แล้ว ถ้ายังไม่ลบออก ทนายต้องทำหน้าที่ เราต้องไม่ตกเป็นเครื่องมือของคนไม่ดี ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร พูดไปเรื่อยเปื่อย